เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำกระถางอัจฉริยะดีกว่าครับ ชื่อว่ากระถางไฮโดร กระถางไฮโดรเป็นกระถางที่สามารถกักเก็บน้ำสำรองไว้ก้นกระถางได้ จะตอบโจทย์คนหลายๆคนเลย อย่างเช่น คนที่ขี้เกียจรดน้ำต้นไม้ไม่มีเวลา หรือคนที่ต้องเดินทางจากบ้านไปหลายๆวัน เป็นอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องกังวลว่าดินจะแห้งต้นไม้ขาดน้ำเนี่ยหายห่วงไปได้เลยครับอย่างต้นไม้ในกระถางของผมเนี่ยนะครับ2อาทิตย์3อาทิตย์เนี่ยผมไม่ต้องรดน้ำเขาก็ยังอยู่รอดของเขาได้ กระถางไฮโดรนะครับเป็นที่แพร่หลายในต่างประเทศ แล้วก็คนไทยเราก็นำมาประยุกต์ใช้ในหลายๆรูปแบบนะครับก็โดยใช้หลักการว่าจะต้องมีกระถางใบหนึ่งที่สามารถเก็บน้ำนะครับสำรองน้ำใส่น้ำลงไปเนี่ยน้ำจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็ใช้กฎหรือว่าหลักการของธรรมชาตินะครับที่น้ำหรือว่าความชื้นเนี่ยจะลอยขึ้นสู่ด้านบนเสมอ หรือความชื้นที่มากจะเข้าไปสู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นน้อย ก็มีหลายๆคนที่นำมาประยุกต์ใช้ประยุกต์ทำกันครับรูปลักษณ์รูปแบบรูปทรงก็จะแตกต่างกันไปตามภาชนะที่หาได้ ส่วนตัวผมก็ได้ทดลองทำมานานแล้วล่ะครับ แล้วมันได้ผลดีคงมีหลายๆท่านที่ไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้หรือไม่อยู่บ้านเนี่ยก็อาจจะชอบกระถางไฮโดรแบบนี้ได้ครับ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนประกอบนะครับ แต่คุณผู้ชมสามารถดูรูปแบบที่ผมจะสาธิตให้ดูดังต่อไปนี้ ก็พอจะนึกภาพออกแน่นอนว่าทำอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับไปหากระถางหรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับที่สามารถปลูกต้นไม้ได้ เราอยากจะปลูกต้นไม้ที่ใหญ่เช่นปลูกกุหลาบเนี่ยเราก็หาภาชนะที่เหมาะสมกับต้นกุหลาบนะครับให้เป็นเมนหลักนะครับเป็นตัวหลักก็คือกระถางใบแรกนะครับจากนั้นก็หากระถางใบที่2ที่จะเอาไว้ข้างล่างเป็นที่กักเก็บน้ำและให้กระถางใบแรกนั้นสวมลงไปได้ แต่ก็ไม่ได้สวมลงถึงก้นหรือมิดเกินไปนะครับก้นกระถางใบแรกเนี่ยจะต้องลอยขึ้นมานิดนึงพอประมาณเราอยากจะให้เก็บน้ำได้มาก ก็หาภาชนะที่มันเหมาะสม และห้อยกระถางข้างบนเนี่ยตูดของมันลอยขึ้นมาสูงนิดนึงอย่างกับผมเนี่ยจะได้พอประมาณเลยนะครับก้นกระถางใบที่1ของผมมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้และส่วนข้างล่างเนี่ยจะเอาไว้เก็บน้ำจากนั้นก็เจาะรูนะครับกระถางใบที่1เจาะรูตามใจชอบเลยนะครับ ใช้อะไรเจาะก็ได้ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ที่เราปลูกสามารถหยั่งรากออกจากรูลงไปด้านล่างเพื่อดูดน้ำกิน จะเจาะเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ก็ใหญ่ๆเกินไปนะครับ เพราะไม่เช่นนั้น เวลาที่เราใส่ดินเข้าไปเนี่ยดินก็อาจจะหลุดลงไปกระถางข้างล่างก็ได้ ทีนี้สำคัญรูตรงกลางนะครับ เราจะเจาะไว้ตรงกลาง เพื่อที่จะ เอาท่อ มาใส่ให้ได้พอดิบพอดี ก็ไปหาท่อมาก่อน ท่อเราขนาดไหน แล้วก็วัดท่อเรากว้างขนาดไหน ก็เจาะรูให้มันพอดีกับท่อ เพื่อที่จะเอาท่อเนี่ยสวมเข้าไปได้แบบนี้นะครับ นี่ก็คือลักษณะท่อนะครับให้ดู นะครับ ไม่ต้องทากาวนะครับ ต่อแบบนี้ ผมใส่ให้ดูครับ ท่อนี้ก็เพื่อที่จะ กรอกน้ำลงไปเอาไว้เก็บในกระถางด้านล่างนั่นเองครับ นี่ที่ผมต่อลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าเราจะตั้งต้นไม้ของเราไว้ตรงกลางแล้วก็กลบดินขึ้นมานะครับหลังจากนั้นมันก็แน่นเอง ครับรูปทรงก็ลักษณะนี้กรอกน้ำลงไปแล้วก็ที่สำคัญนะครับจะต้องมีตัวกันดินนิดนึงอันนี้ผมใช้เป็นตะข่ายพลาสติกนะครับขนาด3มิลนะครับรูขนาด3มิลก็กำลังดีเลยเพื่อที่จะกันดินไม่ให้ดินมันไหลลงรูที่เราเจาะแต่เป็นวงกลมให้พอดีกับก้นกระถางนะครับพอที่จะปิดรูที่เราเจาะได้เจาะรูพลาสติกตรงกลางด้วยนะครับการประกอบ นี่แบบนี้นะครับเวลาเติมดินลงไปดินก็จะไม่ลงรูที่เราเจาะกระถางไฮโดรแบบนี้มันดีกว่ากระถางหรือว่า ล้อรถยนต์ที่เขาเอาน้ำใส่วงล้อรถยนต์ข้างล่างแล้วก็ปิดด้วยแผ่นยางหรือว่าพลาสติกเติมน้ำลงไปแล้วเอาล้อรถยนต์อีกวงหนึ่งทับเข้าไปข้างล่างล้อรถยนต์ด้านบนก็จะมีอะไรกันดินเหมือนกันนี่แหละครับแต่ว่าแบบนั้นนะครับที่เขาทำกันผมก็ทดลองทำเหมือนกันข้อเสียของการทำแบบนั้นก็คือน้ำข้างล่างจะเน่านะครับพอน้ำเน่าเนี่ยต้นไม้มาดูดต้นไม้ของเราก็จะเกิดความเสียหายได้ครับส่วนกระถางแบบนี้เราสามารถเจาะรูไว้โดยรอบเพื่อที่จะให้เป็นที่ระบายน้ำได้นะพวกปุ๋ยพวกอะไรที่มันมากับดินเนี่ยเวลาที่มันไปตกอยู่ข้างล่างแล้วไม่มีอากาศถ่ายเทไม่มีการระบายเนี่ยมันก็จะเน่าเสียได้ก็ส่งผลเสียต่อต้นไม้ของเราดังนั้นเราจะต้องทำระบบนี้เพื่อให้มีน้ำเสียไหลออกมาได้เพื่อความเป๊ะเราก็วัดความสูงของกระถางใบที่1มันประมาณ10นิ้วนะครับจากนั้นก็ซูมเข้าไปดูสิ วัดส่วนที่มันโผล่ขึ้นมา ได้ประมาณ4นิ้วนะครับเมื่อส่วนที่โผล่ขึ้นมานั้น4นิ้วความสูงข้างล่างก็จะเหลือ6นิ้วใช่ไหมครับแล้วก็มาวัดจากก้นของกระถางใบที่2เลยขึ้นมา6นิ้ว นี่6นิ้วครับมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับมันอยู่ประมาณนี้ แต่คุณผู้ชมเห็นรูที่ผมเจาะไว้ไหมครับกระถางใบแรกเนี่ยก้นมันจะอยู่ตรงประมาณนี้เราจำเป็นที่จะต้องเจาะรูระบายน้ำให้ต่ำลงมานะครับเพื่อที่จะให้ระดับน้ำที่มันกักเก็บเนี่ย ต่ำกว่าก้นกระถางเวลาเติมน้ำลงไปน้ำก็จะไหลออกถ้าเราเจาะสูงขึ้นมารากของต้นไม้เนี่ยที่อยู่ในกระถางใบแรกมันจะไปแช่น้ำ ทำให้เกิดรากเน่าได้เห็นไหมครับอากาศถ่ายเทได้เข้าทางรูรากพืชส่วนหนึ่งเขาไม่ได้แช่น้ำแต่รากพืชที่แข็งแรงบางส่วนเขาจะหยั่งลงไปในน้ำได้เองครับเขาจะทะลุออกรูที่เราเจาะเลยไปหากินในน้ำเดี๋ยวจะปลูกกุหลาบต้นนี้ครับ ค่อยๆเติมดินจัดระเบียบกุหลาบนี่เป็นพืชที่ขาดน้ำไม่ได้เลยใบเหี่ยวง่ายมากนะครับแต่ถ้าทำกระถางแบบนี้ผมว่าโอเคเลยในระหว่างนี้ก็จัดท่อให้ตรงๆนะครับเพื่อความสวยงามท่อนี้ให้มันพ้นสูงนิดนึงนะครับเราจะได้เติมน้ำลงไปได้กดให้แน่นเลย สวยงามมากลักษณะนี้เลยนะครับรดน้ำให้ชุ่มๆเลยถึงแม้เราจะลดชุ่มแล้วน้ำส่วนหนึ่งที่มันเกินมาเนี่ยมันก็จะไหลลงไปข้างล่างนะกระถางข้างล่างเมื่อกระถางข้างล่างรับน้ำได้เต็มแล้ว มันก็จะไหลออกทางรูครับไหลทิ้งไปทางรูเลยไปต่างจังหวัดนะครับไม่อยู่บ้านหลายวัน เติมน้ำให้เขา ครับเติมลงไปเลยคุณผู้ชมจะเห็นน้ำส่วนที่มันเกินเนี่ยไหลออกมา นั่นก็แสดงว่าข้างล่างเนี่ยน้ำเต็มแล้วผมถึงบอกว่ากระถางแบบนี้มันดีมากๆน้ำที่มันเน่าเสียข้างล่างเนี่ยมันจะถูกหมุนเวียนไหลออกมาอยู่ตลอดเวลาเลยตัวนี้แหละครับคือพระเอกของถังเลยในช่วง 2-3 วันแรกต้นไม้จะดูดความชื้นบนดินก่อนเมื่อความชื้นบนดินเริ่มแห้งความชื้นจากข้างล่างจะลอยขึ้นมาครับลอยขึ้นมามาแทรกซึมอยู่ในเนื้อดินเนื้อดินก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่สม่ำเสมอถึงแม้ดินข้างบนมันจะแห้งแต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าดินข้างล่างถึงส่วนกลางเนี่ยมันยังมีความเปียกชื้นเป็นความเปียกชื้นที่กำลังพอดีน้ำไม่ขังดินไม่แฉะเพราะว่าเราวัดระดับความสูงเรียบร้อยแล้วแล้วก็เจาะรูระบายน้ำให้ต่ำกว่าก้นกระถางใบแรกรากของต้นไม้หรือว่าดินก็จะไม่สัมผัสกับน้ำโดยตรงและเมื่อต้นไม้ของเราแข็งแรงเขาจะมีรากบางส่วนครับที่หยั่งลงไปอยู่ในน้ำก็มีเพราะฉะนั้นรากของเขาก็จะได้รับความชื้นได้รับน้ำข้างล่างอยู่สม่ำเสมอคุณผู้ชมดูคลิปดูแบบแล้วก็พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับแนะนำให้ทำเลยนะครับเพราะว่าผมทำใช้อยู่จริงแล้วก็เห็นหลายคนเนี่ยไม่ค่อยมีเวลารดน้ำต้นไม้ หรือบางทีไปต่างจังหวัดนานๆเนี่ยอย่างผมสมัยก่อนก็จะใช้เป็นขวดน้ำแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมที่ทำเป็นหยดน้ำนะครับเจาะเข้าไปเอาสำลีแหย่เข้าไปแล้วก็ให้มันหยดหยดเนี่ยตั้งไว้แบบนี้แล้วให้มันหยดหยดไปนั้นต้นไม้ไม่ทันกิน <laughs> แดดบ้านเรามันแรงครับเจอแดดเผาแป๊บเดียวเนี่ยน้ำที่หยดลงไปทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยมันระเหยไปเร็วแล้วก็อีกแบบนึงที่ผมเคยซื้อมาใช้เหมือนกันที่เป็นก้นแหลมๆเอามาสวมเข้ากับปากขวดน้ำแบบนี้แล้วก็จะมีก้านแหลมๆจิ้มลงไปในดินแล้วก็เปิดวาล์ว นะครับน้ำก็จะค่อยๆหยดติ้งติ้งติ้งไปแบบนั้นก็ไม่ทันได้กินเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นถ้าต้นไม้ของเราค่อนข้างสำคัญแล้วก็อาจจะลงทุนทำกระถางแบบนี้ไว้ใช้งานปลูกพืชได้ทุกชนิดละครับไม้ดอกไม้ประดับนะกุหลาบก็ได้เหมือนกันแล้วก็พืชผักสวนครัวต่างๆนะครับกระถางก็เลือกเอาตามใจชอบเลยที่มันเหมาะสมกับต้นไม้ของเราคลิปนี้หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์นะครับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ